เห็นไหมครับ ของมันจะมีของนายวัน แล้วก็นางดอกเนียม
อ่า
เห็นไหมตัวเลขตรงชาตะมรณะแล้วก็อายุเนี่ย
ครับครับ
ดูเลขท้ายให้ดีนะครับ ของนายวันเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปดูด้วยโอเค
จะเป็น ลองเข้าไปดูนะครับพี่
อือฮึอือฮึ
ชาตะเนี่ย ตัวเลขสุดท้ายก็คือ1ก็คือพศ 2491แล้วก็มรณะก็คือ 2555สิริรวมอายุก็คือ64
ครับ อืม
ปี
ครับ
เพราะฉะนั้นตัวเลขของผู้ชายก็คือ154
อืม
ส่วนของนางดอกเนียมก็คือป้าใสนั่นแหละครับ ก็คือเป็นคนรู้จักกัน
ฮะฮะ อืม
ก็เกิดปี2494
อืม
มรณะก็คือวันเดียวกัน 2555 สิริรวมอายุก็จะ61
ครับ อืม
ปี
64กับ61
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขท้ายทั้งหมดของสองคนมันจะเป็น154กับ451
โอเค อืม สลับกันโอเค อือฮึ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยทั้งสองคนนี้เขาเป็นสามีภรรยากันครับ
ครับ ฮะ
แล้วเขาประกอบอาชีพขายเนื้อหมูอยู่ที่ตลาด
อืม
ขายเนื้อหมูอยู่ที่ตลาดวันนั้นเนี่ย ผมต้องเล่าก่อนว่าเหตุการณ์นี้มันทำให้ผม ไม่รับงานถ่ายภาพงานศพอีกเลย
เหรอฮะ
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาใช่ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
วันผมเท้าความไปก่อนว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นคนรู้จักกัน
ครับ
ในจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเขาจะรู้จักไม่ใช่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ในตัวอำเภอ
อืม
อำเภอหนึ่งนะครับอำเภอละกันอำเภอหนึ่งละกันนะฮะ
ครับ อืม
ก็จะรู้จักผมว่าผมเป็นช่างภาพอยู่ตลาด
ครับ
แล้วก็ที่บ้านเผอิญที่บ้านผมอ่ะ